ชาวราศีตุลทุกท่านวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องของเรา นั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราจะมาพูดมาคุยถึงดวงชะตา ราศีของชาวราศีตุลในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างคลิปนี้อาจารย์ก็จัดทำขึ้น เพื่อเป็นแนวทางเป็นการบันเทิงและเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆการดูดวงหรือว่า <coughs> ดูโชคชะตาราศีนั้นก็ถือว่าเป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล การที่เรามาทำนายนั้นก็ถือว่าบางสิ่งบางอย่างอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเพราะว่าการดูนี้นั้นเราดูโดยส่วนรวม เราไม่ได้ดูเป็นรายบุคคลเพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง สิ่งไหนที่ดีก็เก็บเอาไปพิจารณาสิ่งไหนที่ไม่ดีก็ให้ท่านปล่อยว่างเว้นไว้หรือว่าปล่อยผ่านเลยไป ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟัง การฟังนี้นั้นเราไม่จำเป็นต้องจะเชื่อไปเสียทุกอย่างเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเพื่อให้ท่านได้มีความสวัยสว่างไสว และมีความรับรู้ว่าในวันเหตุการณ์นั้นข้างหน้าจะมีอะไรเกิดขึ้นการที่เราพบกันทุกครั้งนั้น เราจะนำเอาสิ่งที่มีข้อมูลความจริงมาเสนอให้กับท่านได้รับฟังกันบางช่วงบางตอนนั้นก็มีสิ่งดีบางสิ่งบางอย่างก็ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าต้องระวังก็มีในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาราศีของชาวราศีตุลนั้นในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นดวงชะตาของชาว ราศีตุลจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดีขึ้น ดวงของท่านจะดีการทำมาหากินจะมีความสดใสมีความสว่างไสวเพราะว่าดวงชะตาของท่านได้เปิดแล้วดวงชะตาของท่านจะอยู่ในจุดยืนที่ดีในช่วงนี้จะมีคนคอยอุปถัมภ์ ค้ำชูท่านอีกต่างหากถือว่าดวงชะตาของชาวราศีตุลนั้นจะประกอบกิจการอะไรก็มีความสดใสในช่วงของวันที่เก้า ที่มีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีธนูจึงทำให้ชาวราศีตุลนั้นมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวของท่านท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้ จะเป็นเงินเป็นทองจะเป็นกอบเป็นกำมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่านบางท่านนั้นอาจจะได้จับเงินหมื่นหรือบางท่านอาจจะได้จับเงินแสนในช่วงนี้เหมาะกับการที่ท่านจะลงทุน ไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไรชาวราศีตุลนั้นให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยการประกอบกิจการจะมีความโดดเด่นมีความเจริญรุ่งเรืองมีความก้าวหน้า และมีความพัฒนาไปอย่างสูงในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่าน ไม่มีอะไรมาเหนี่ยวรั้งได้ในเรื่องของการงานการเงินอีกเช่นเดียวกันจะมีทุกสิ่งทุกอย่าง บันดาลให้ท่านนั้นมีความสุขในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีตุลอยู่ในจุดยืนที่ดีในช่วงของเดือน พฤศจิกายนนี้นั้นก็ขอให้ชาวราศีตุลจะทำอะไรให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยเหมาะกับการค้าขายอย่างมากถ้าหากว่าท่านเปิดกิจการค้าขายไม่ว่าจะขายอะไรในช่วงนี้รวมถึงในเรื่องของการเงินก็จะมีวิ่งเข้ามาหาท่านหลายช่องทางการทำมาหากินนั้นก็ถือว่าท่านมีความโดดเด่นท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าเฉลียวฉลาด และบางทีท่านจะเป็นคนที่มีอำนาจมีวาสนามีบริวารมากมายทำอะไรก็มีคนให้การสนับสนุนท่านอยู่ในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีชาวราศีตุลทุกท่าน ก็ขอให้ท่านจงรับรู้ไว้ว่าในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ดวงของท่านนั้นดีอย่างมากๆท่านจะทำอะไรก็ให้ท่านรีบทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นผลดีกับตัวของท่าน ชาวราศีตุลนั้นในเรื่องของโชคลาภก็มีในช่วงนี้จะทำอะไรก็มีโชคมีลาภมีโชคมีลาภนั่นก็หมายถึงว่าดวงท่านดีท่านทำงานอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนี่ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกชนิดหนึ่งคนที่เคยเกลียดเคยชังกันในครั้งก่อนนั้นก็จะห่างเหินไปเขาอาจจะแพ้ภัยในตัวเขาเองเขาอาจจะไม่มาปรากฏหรือว่าอาจจะมีคู่แข่งในเรื่องของการค้าขายก็สู้ท่านไม่ได้เขาอาจจะสู้ท่านไม่ได้เพราะว่าต่อไปเขาจะแพ้ภัยในตัวเขาเองเราจะมีหน้าที่ที่เรียกว่าดีกว่าเขาการทำมาหากินก็ถือว่าจะเจริญรุ่งเรืองคนอื่นนั้นไม่กล้ามาแซงหรือว่าไม่กล้ามาแข่งกับดวงชะตาของเราได้ชาวราศีตุลนั้นท่านเป็นคนที่มีบุคลิกที่ดีท่านเป็นคนพูดจาอ่อนน้อมทำอะไรก็มีคนคอยให้การสนับสนุนในเรื่องของสังคมงานสังคมท่านก็เป็นคนที่เรียกว่าชอบช่วยเหลือสังคมอีกต่างหากการทำงานไม่ว่าจะเป็นงานส่วนรวมท่านก็ให้ความร่วมมือท่านเป็นคนที่เรียกว่าขยันขันแข็งทำอะไรก็ไม่เคยรังเกียจใครท่านไม่เคยเอารัดเอาเปรียบใครอีกต่างหากท่านเป็นคนที่ทำด้วยใจของท่านจริงท่านเป็นคนที่เรียกว่าไม่ชอบพึ่งพาอาศัยใคร ท่านทำอะไรท่านก็จะตัดสินใจทำของท่านด้วยตัวของท่านเองท่านมีความสามารถอย่างสูงในเรื่องของปัญญาและไหวพริบนั้นท่านมีพอท่านเป็นคนที่เฉลียวฉลาดชาวราศีตุลนั้นจะทำอะไรก็ไม่เคยผิดหวังในเรื่องของการงานท่านลงมือทำอะไรก็จะมีความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองและมีความก้าวหน้าพัฒนาไปอย่างที่เรียกว่าสุดซึ้งไกลใครเห็นใครก็ชอบใครเห็นใครก็ชมใครเห็นใครก็นิยมยกย่องกันในเรื่องของการงานถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการรับเหมาก่อสร้างก่อสร้างหรือว่าสร้างถนนหนทางอันนี้ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ๆท่านก็ทำได้ท่านจะมีรายได้ที่ดีในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีตุลนั้นประสบกับสิ่งดีๆประสบกับความสำเร็จอีกเช่นเดียวกันการเงินการทองก็จะมีหมุนเวียนเข้ามาหาท่านหลายช่องทางก็ถือว่าในช่วงนี้จะเป็นโอกาสทองของชาวราศีตุลต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สิบหกจะมีดาวพระอาทิตย์นั้นเข้าสู่ในราศีพิจิกอันนี้ก็จะทำให้ตัวของชาวราศีตุลนั้นเกิดการระวัดเกิดการระแวงอาจจะมีการต้องระวังเกิดขึ้นบ้างในช่วงนี้ในช่วงของวันที่สิบหกที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีพิจิกอาจจะต้องระวังบ้างในเรื่องทรัพย์สินเงินทองหรือของใช้ของอะไรในช่วงนี้ท่านระวังอาจจะมีการตกหล่นสูญหายหรืออาจจะมีคนมาหยิบไปโดยที่ท่านไม่รู้เพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาต้องระวังในเรื่องการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในท่านระวังเขาไว้ในช่วงนี้อาจจะมีคนมาชักชวนให้ท่านไปร่วมลงทุนหรืออาจจะมาหลอกลวงแบบชนิดว่าเป็นแบบมิจฉาชีพมาพูดจาชักชวนให้ท่านหลงไหลอาจจะเสียเงินเสียทองเป็นก้อนหรือว่าเป็นมากมายอะไรก็ให้ท่านระวังเขาไว้ดีในเรื่องของการคบคนอีกอย่างหนึ่งในช่วงของวันที่สิบหกที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีพิจิกนี้มีสิ่งที่ท่านต้องระวังหลายอย่างการคบคนอีกเช่นเดียวกันอันนี้ท่านระวังเรารู้แต่หน้าไม่รู้ใจเขาเขาเป็นคนอย่างไรเขาอาจจะไม่คิดหรือว่าคิดซื่อไม่ซื่อกับเราหรือบางคนก็คิดคดทรยศกับเราบางทีลูกน้องเราอีกเช่นเดียวกันหากว่าเราเป็นหัวหน้าคนงานหรือว่าเราเป็นนายเขาให้ท่านระวังลูกน้องอีกเช่นเดียวกันอาจจะมีการคิดไม่ซื่อกับเราบางคนก็มาสายบางคนก็ลาขาดไม่มานี่อันนี้จะทำให้งานของเรานั้นสะดุดลงไปได้บางสิ่งบางอย่างท่านต้องเข้มงวดและต้องระวังไว้ จะเป็นการดีพอถึงในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั้นดวงชะตาราศีของชาวราศีตุลก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมในช่วงที่วันที่สี่นั้นจะมีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีตุลซึ่งอยู่ในราศีเราจะทำให้ตัวเรานั้นมีจุดเด่นที่ดีเกิดขึ้นอย่างแรงในช่วงของเดือนธันวาที่วันที่สี่ดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีตุลนั่นก็เข้าไปอยู่ในราศีของเราอันนี้เราจะทำอะไรจะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดดวงชะตาจะแข็งแกร่งจะทำอะไรก็จะเป็นผลดีเกิดขึ้นจะมีคนคอยให้การ สนับสนุนและมีคนคอยช่วยเหลือเราอีกแต่หากในช่วงนี้ถ้าหากว่าเราทำงานอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จเกิดขึ้นเหมาะกับการลงทุนอีกอย่างหนึ่งท่านลงทุนในด้านของการค้าขายท่านก็จะขยายกิจการออกไปอีกมากมายมีเงินมีทอง มีทรัพย์สินอีกมากมายในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านจะไม่บกพร่อง ท่านจะเป็นคนที่ร่ำรวยและมีชื่อเสียงอีกต่างหากในช่วงของเดือนธันวาคมที่ดาวพระเกตเข้ามาอยู่ในราศีของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะเดินไปได้ด้วยดีทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีเกิดขึ้นกับตัวของท่านในเรื่องของคนรัก คนรักคนใคร่แต่หากว่าเราเพิ่งชอบกันหรือว่าจับจองหรือว่า พูดคุยกันมานานในช่วงก่อนนั้นเราก็จะมีความสัมพันธ์เกิดขึ้นในช่วงต่อไปเราอาจจะได้อยู่ร่วมกันเราอาจจะได้มาอยู่ร่วมหอครองเรือนในช่วงของเดือน มกราหรือว่าเดือนกุมภาปีหน้าอาจจะได้มีการแต่งงานหรือว่ามีการสละโสดอันนี้สำหรับคนที่ยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้แต่สำหรับคนที่มีคู่ อยู่แล้วท่านก็จะมีโชคมีลาภจะมีสมาชิกใหม่ๆเกิดขึ้นอาจจะเป็นบุตรีบุตราหรือว่ามีธิดาบุตรชายก็เป็นไปได้ในช่วงต่อไปถือว่าท่านความรักของท่านนั้นจะมีความสนุกและก็จะมีความสุขอย่างมากมายจะมีบุตรเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองท่านจะเป็นคนที่ดีมีลูกมีหลานก็ว่านอนสอนง่ายลูกของท่านหากว่าโตขึ้นมาก็จะพึ่งพาอาศัยได้ ทุกคนนั้นเป็นคนดีเพราะว่าดวงชะตาของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีทำอะไรก็ดีสิ่งดีๆก็จะมีเกิดขึ้นกับตัวของท่าน ในช่วงของเดือนธันวาคมตอนปลายๆนั้นให้ท่านระวังในเรื่องสุขภาพและพรานามัยไว้บ้างอาจจะมีการล้มหมอนนอนเสื่อหรือว่ามีการเจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงนี้ท่านระวังเอาไว้บางท่านที่มีโรคติดประจำตัวอยู่หรือว่าเขาเรียกกันว่าโรคประจำตัว อาทิเช่นความดันเบาหวานไขมันอันนี้อาจให้ท่านระวังไว้อาจจะกำเริบเกิดขึ้นได้แต่สำหรับท่านที่สูงอายุก็ให้ท่านระวังในเรื่องการเดินการเหินอีกอย่างหนึ่งให้ท่านระวังอาจจะลื่นล้มหรือว่าหกล้มลงไปได้จะทำให้แข้งขาปวดหรือว่าปวดน่องปวดหลังปวดขาอันนี้ท่านระวังเอาไว้จะเป็นการดี ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดมานี้นั้นก็ขอให้ท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุลในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปใหม่อีกครับสวัสดี